เสียงหวีดเห่าหวิวของลมทะเลที่พัดกรโชกแรงในยามบ่ายแก่ๆ เหนือน่านน้ำรอยต่อระหว่างจังหวัดตราดและเกาะกง ไม่สามารถกลบเสียงกระแทกของโลหะและไม้ที่ดังสนั่นหวั่นไหวไปทั่วท้องทะเลได้ วินาทีที่เรือประมงดัดแปลงขนาดใหญ่สัญชาติกัมพูชา ซึ่งทาสีพรางตัวให้ดูเก่าคร่ำคร่าแต่เสริมกราบเรือด้วยเหล็กกล้าหนาพิเศษ เร่งเครื่องยนต์ดีเซลเต็มกำลังพุ่งชนเข้าที่กลางลำเรือ ของเรือตรวจการตำรวจน้ำไทย หมายเลข 813 อย่างจัง มันคือจุดเริ่มต้นของโศกนาฏกรรมที่ถูกเขียนบทมาอย่างดี โดยผู้ชักใยเบื้องหลัง แรงกระแทกมหาศาลทำให้เรือตำรวจน้ำไทยขนาด 80 ฟุตโคลงเคลงอย่างรุนแรงจนเกือบพลิกคว่ำ เสียงเหล็กฉีกขาดดังแสบแก้วหู ลูกเรือตำรวจน้ำไทยที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ตรวจสอบการรุกล้ำน่านน้ำตามปกติ ถูกแรงเหวี่ยงกระเด็นไปคนละทิศละทาง บางนายได้รับบาดเจ็บศีรษะแตกเลือดอาบ แต่นี่ยังไม่ใช่ที่สุดของความเลวร้าย เพราะเรือประมงลำนั้นไม่ได้มาเพียงลำเดียว แต่มันมาเป็นฝูง ฝูงหมาป่าในคราบชาวประมง ภาพจากกล้องวงจรปิดระยะไกลที่ส่งสัญญาณสดมายังศูนย์ยุทธการกองทัพเรือภาคที่ 1 เผยให้เห็นภาพที่น่าสะอิดสะเอียน เรือประมงกัมพูชานับสิบลำ แล่นวนเวียนปิดล้อมเรือตำรวจน้ำไทยที่กำลังเสียเปรียบ พวกมันไม่ได้ทำการประมงแต่กำลังใช้วิธีการ รุมกินโต๊ะ ขัดขวางการช่วยเหลือ และพยายามจะจมเรือของเจ้าหน้าที่ไทยอย่างอุกอาจ นี่ไม่ใช่การกระทบกระทั่งกันของชาวบ้าน แต่เป็นยุทธวิธีพื้นที่สีเทา Gray Zone Tactics ที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลกัมพูชาอย่างเปิดเผยและโจ่งแจ้ง เพื่อทดสอบความอดทนและขีดจำกัดในการตอบโต้ของเรา สายข่าวกรองทางทหารรายงานยืนยันว่า บนเรือประมงเหล่านั้นไม่ได้มีแค่ชาวประมงตาดำๆ แต่เต็มไปด้วยทหารกองโจรที่ได้รับการฝึกฝนจากครูฝึกชาวจีน พร้อมอาวุธปืนเล็กยาว และเครื่องยิงลูกระเบิดที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ผ้าใบคลุมอวน
Combat, new contact, bearing mark 3550.
นี่คือการ กระทำเยี่ยงโจรสลัด
Range is closing rapidly, confirm engagement status.
พวกมันจงใจ ฆ่าคนของเรา เสียงตะโกนด้วยความโกรธแค้นของผู้บัญชาการกองเรือยามฝั่งดัง ก้องห้องบัญชาการ แต่สถานการณ์กลับเลวร้ายลงไปอีก เมื่อเรดาร์ตรวจการชายฝั่งซีจีราฟจับสัญญาณของเรือรบขนาดใหญ่ที่แล่นออกมาจากน่านน้ำกัมพูชา มุ่งหน้าตรงมายังจุดเกิดเหตุด้วยความเร็วสูง มันไม่ใช่เรือกู้ภัยที่จะมาห้ามปราม แ ต่เป็นเรือคอร์เวต
Damage control, report status immediately.
ชั้น Type
Can anyone hear me on auxiliary?
056 จังดาวคลาส 2 ลำ ที่จีนเพิ่งส่งมอบให้กัมพูชา เมื่อไม่นานมานี้ ปืนใหญ่เรือขนาด 76 มม และแท่นยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือ YJ-83 บนดาดฟ้าเรือถูกเปิดระบบเตรียมพร้อม การปรากฏตัวของเรือรบกัมพูชาในลักษณะพร้อมรบเช่นนี้ เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า รัฐบาลพนมเปญหนุนหลังการกระทำนี้อย่างเต็มตัว และพร้อมจะใช้กำลังทหาร หากไทยตอบโต้เรือประมงของพวกมัน สถานการณ์บีบคั้นหัวใจคนไทยทั้งชาติ เรือตำรวจน้ำ 813 เริ่มมีน้ำเข้าท้ายเรือ เครื่องยนต์ดับสนิทวิทยุขอความช่วยเหลือดังระงม Mayday Mayday เราถูกโจมตี เรือกำลังจะจม ขอย้ำ เรือกำลังจะจม ต้องการกำลังสนับสนุนด่วนที่สุด เสียงร้องขอชีวิตของพี่น้องตำรวจน้ำเป็นฟางเส้นสุดท้าย ที่ทำให้ความอดทนของกองทัพเรือไทยขาดสะบั้นลง เราจะไม่ยอมให้ใครมาหยามเกียรติภูมิของชาติ และทำร้ายคนของเราฟรีๆอีกต่อไป คำสั่ง Defense Condition 3 ถูกประกาศใช้ทันที กองเรือฟริเกตสมรรถนะสูง นำโดยเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชและเรือหลวงเรสวอร์ที่ลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง ได้รับคำสั่งให้ปลดล็อกกฎการปะทะ Rules of Engagement ROE และมุ่งหน้าเข้าพื้นที่ปะทะด้วยความเร็วสูงสุด พร้อมด้วยคำสั่งเด็ดขาด ปกป้องเรือตำรวจน้ำและหยุดยั้งภัยคุกคามด้วยทุกวิถีทาง ในขณะที่กองเรือไทยกำลังรุดหน้าไป เสียงหวีดหวิวของเครื่องยนต์ไอพ่นก็ดังกระหึ่มเหนือน่านฟ้าจังหวัดตราด กองทัพอากาศไทยส่ง นักล่าแห่งอ่าวไทย ฝูงบินขับไล่ JAS 39 Gripen CD จำนวน 4 เครื่อง จากกองบิน 7 สุราษฎร์ธานี ขึ้นบินลาดตระเวนรบชับ เพื่อครองอากาศและคุ้มกันกองเรือ เรดาร์ PS 05A ของกริเพนล็อกเป้าเรือคอร์เวต Type 056 ของกัมพูชาจากระยะไกล พร้อมส่งสัญญาณเตือนผ่านคลื่นวิทยุสากลเรือรบกัมพูชา นี่คือกองทัพอากาศไทย ท่านกำลังคุกคามเจ้าหน้าที่ของเราในน่านน้ำไทย สั่งให้ถอยกลับไปทันที มิฉะนั้นเราจะถือว่าท่านเป็นฝ่ายเริ่มสงคราม แต่คำเตือนนั้นไร้ผล เรือรบกัมพูชายังคงแล่นหน้าตั้งเข้ามา พร้อมกับยิงกระสุนปืนใหญ่เรือนัดแรก ตูม น้ำพุขนาดใหญ่พุ่งขึ้นสูงข้างกราบเรือตำรวจน้ำ 813 เป็นการยิงขู่ที่เกือบจะกลายเป็นการสังหารหมู่ ความยโสของกัมพูชาไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ เบื้องหลังเรือรบขนาดเล็กเหล่านั้น ที่เส้นขอบฟ้านอกน่านน้ำสากล เรดาร์ตรวจการระยะไกลของไทยตรวจพบ เงาทะมึน ขนาดมหึมาที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า มันคือเรือพิฆาตชั้น Type 52D ลุยัง III ของกองทัพเรือจีน ที่ลอยลำสังเกตการอยู่เงียบๆ เหมือนพี่เบิ้มที่คอยคุมเชิงให้น้องเล็กอันธพาล ระบบเรดาร์ AESA และขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล HHQ-9 ของมันล็อกเป้าเครื่องบินกริเพนของไทย เป็นการข่มขู่ทางอ้อมว่า อย่าได้ทำอะไรวู่วาม การแทรกแซงของจีนทำให้สมการรบซับซ้อนขึ้นมหาศาล จากการปะทะชายแดนกลายเป็นการงัดข้อของมหาอำนาจ แต่ไทยไม่ได้สู้เพียงลำพัง ข้อมูลพิกัดและสถานการณ์ทั้งหมดถูกแชร์ผ่านระบบลิงก์ 16 ไปยังพันธมิตรที่เหนียวแน่นที่สุด กองเรือบรรทุกเครื่องบินโจมตีที่ 7 CSG-7 ของสหรัฐนำโดยเรือบรรทุกเครื่องบินพลังงานนิวเคลียร์ชั้น เจอรัลด์ อาร์ ฟอร์ด ซึ่งกำลังฝึกผสมอยู่ในทะเลจีนใต้ ได้รับทราบสถานการณ์แล้ว สหรัฐที่ส่งเครื่องบินลาดตระเวนปราบเรือดำน้ำ P-8A Poseidon บินโฉบเข้ามาในพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลข่าวกรองและแสดงธง โดยมีเครื่องบินขับไล่ FA-18E F Super Hornet บินคุ้มกันมาห่างๆ นี่คือการส่งสัญญาณเตือนไปยังเรือพิฆาตจีนว่า เราจับตาดูคุณอยู่ กลับมาที่จุดวิกฤต เรือตำรวจน้ำ 813 เริ่มเอียงวูบลงทางกราบขวา ลูกเรือต้องสละเรือและกระโดดลงน้ำท่ามกลางฝูงเรือ ประมงกัมพูชาที่ขับวนเวียนรอซ้ำเติม ทหารกัมพูชาบนเรือประมงบางลำ เริ่มเล็งปืนเล็กยาวมาที่ตำรวจน้ำไทยที่ลอยคออยู่ วินาทีแห่งความเป็นความตายมาถึงแล้ว เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเดินทางมาถึงระยะยิง ปืนใหญ่เรือ OTO เมลาร่าเศษ76 062 Super Rapid หมุนปากกระบอกเล็งไปที่เรือคอร์เวต Type 056 ของกัมพูชาอย่างแม่นยำ ผู้การเรือไทยกัดฟันแน่น ดวงตาจ้องมองภาพพี่น้องร่วมชาติที่กำลังจะถูกสังหาร ยิงกระสุนแตกอากาศเหนือเป้าหมาย เตือนมันครั้งสุดท้าย ปั้ง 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 เสียงปืนใหญ่เรือไทยคำรามกึกก้อง กระสุนพุ่งแหวกอากาศไประเบิดเหนือเรือรบกัมพูชา สะเก็ดระเบิดสาดลงบนดาดฟ้าเรือข้าศึก สร้างความเสียหายให้กับเสาอากาศและเรดาร์บางส่วน แต่นั่นกลับเป็นการกระตุ้นความบ้าคลั่งของฝ่ายตรงข้าม เรือคอร์เวตกัมพูชา ตัดสินใจทำในสิ่งที่โง่เขลาที่สุด พวกมันเปิดฝาครอบท่อยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือ C-802 และล็อกเป้าเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชสัญญาณเตือนภัยขีปนาวุธดังก้องสะพานเดินเรือไทย แวมไพร์ แวมไพร์ตรวจพบการล็อกเป้าขีปนาวุธ วินาทีนี้ไม่มีคำว่าถอย และไม่มีคำว่าเจรจาอีกต่อไป เมื่อศัตรูเลือกที่จะเหนี่ยวไกใส่ราชนาวีไทย พวกมันก็ต้องเตรียมตัวรับกับพายุแห่งความตายที่จะโหมกระหน่ำลงมา สงครามทางเรือเต็มรูปแบบกำลังจะระเบิดขึ้น ณ บัดนี้ และมันจะจบลงด้วยความพินาศของผู้รุกรานเท่านั้น วินาทีที่เปลวไฟสีส้มพุ่งออกจากท่อยิงขีปนาวุธบนเรือคอร์เวต Type 056 ของกัมพูชา มันคือวินาทีที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ ความสัมพันธ์ในภูมิภาคนี้ไปตลอดกาล ขีปนาวุธต่อต้านเรือ C-802 พุ่งแหวกอากาศด้วยความเร็วเกือบเท่าเสียง ทิ้งควันขาวเป็นทางยาวมุ่งหน้าเข้าหาเรือหลวงภูมิพลอดุลยะ สัญญาณเตือนภัยแวมไพร์ แวมไพร์ดังก้องในห้องยุทธการ CIC บรรยากาศที่เคยตึงเครียดเปลี่ยนเป็นความโกลาหลที่เป็นระบบ นายทหารควบคุมการรบกดปุ่มสั่งการระบบป้องกันภัยทางอากาศอัตโนมัติทันที จรวด ESSM Evolve Sea Sparrow Missile ถูกยิงสวนขึ้นไปจากแท่นยิงแนวดิ่งโวสหน้าหัวเรือ พุ่งเข้าชนขีปนาวุธข้าศึกระเบิดตูมสนั่นกลางอากาศ เศษซากโลหะร่วงกราวลงสู่ทะเลห่างจากตัวเรือไปไม่กี่ร้อยเมตร ข้าศึกเปิดฉากยิงแล้ว อนุญาตให้ใช้อาวุธเต็มอัตราศึก จมพวกมันให้หมด คำสั่งของผู้การเรือไทย เต็มไปด้วยความเด็ดขาดและความแค้น ระบบควบคุมการยิงล็อกเป้าเรือรบกัมพูชาทั้งสองลำที่บังอาจท้าทายราชนาวีไทย ขีปนาวุธฮาปูนบล็อกทูจำนวน4ลูก ถูกยิงออกไปอย่างต่อเนื่อง เสียงหวีดฮาวิวของจรวดดังแสบแก้วหู มันบินเรียยอดคลื่นด้วยความแม่นยำสูง พุ่งเข้าชนกลางลำเรือคอเวตไท 056 ลำแรกอย่างจัง แรงระเบิดฉีกกระชากตัวเรือขาดเป็นสองท่อน ไฟลุกท่วมดาดฟ้าเรือ ลูกเรือกัมพูชากระโดดหนีตายกันจ้าละวัน ส่วนเรืออีกลำพยายามหันหัวหนี แต่ถูกปืนใหญ่เรือ 76 มม ของเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชระดมยิงใส่จนหอบังคับการพังยับเยิน จอดแน่นิ่งเป็นเป้านิ่งกลางทะเล แต่ชัยชนะในยกแรกต้องแลกมาด้วยราคาที่แพงลิ่ว เมื่อพี่ใหญ่ที่ซุ่มดูอยู่ตัดสินใจเผยตัวตน เรือพิฆาต Type 52D ลียัง TI ของจีนที่ลอยลำอยู่นอกน่านน้ำ ได้ยิงขีปนาวุธร่อนความเร็วเหนือเสียง YJ-18 เข้าใส่กองเรือไทยเพื่อตอบโต้ ขีปนาวุธมรณะนี้มีความเร็วถึง3 มัคในระยะสุดท้าย ระบบป้องกันของเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชพยายามสกัดกั้นอย่างสุดความสามารถ ปืนกลระยะประชิดฟแลงซ์ CIWS กราดยิงกระสุนทังสเตนเป็นม่านเหล็ก แต่ขีปนาวุธลูกหนึ่งหลุดรอดเข้ามาได้ และพุ่งเข้าชนส่วนท้ายของเรือหลวงนเรศวรที่แล่นขนาบข้าง เสียงระเบิดดังกัมปนาทไฟไหม้ลุกลามที่ลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ทหารเรือไทยหลายนายได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เลือดของลูกประดู่ไทยหลั่งรินลงสู่ท้องทะเลอีกครั้ง ความสูญเสียนี้จุดไฟแค้นในใจนักบินไทยให้ลุกโชน บนท้องฟ้าเหนือสมรภูมิ ฝูงบิน JAS 39 Gripen ของกองทัพอากาศไทย ไม่รอช้าที่จะเอาคืน นักบินไทยล็อกเป้าเรือพิฆาตจีนด้วยเรดาร์ PS 05A พร้อมปล่อยขีปนาวุธต่อต้านเรือ RBS 15F สวนกลับไปทันที ขีปนาวุธสวีเดนที่มีระบบนำวิถีซับซ้อนบินเลาะเลี้ยวหลบระบบป้องกันของจีน พุ่งเข้าทำลายเรดาร์ Dragon Eye Type 346R ของเรือพิฆาตจีนจนบอดสนิท ลดประสิทธิภาพการรบของศัตรูลงอย่างมหาศาล ในขณะที่สถานการณ์กำลังวิกฤต เสียงคำรามของเครื่องยนต์เจ็ตจากทิศใต้ ก็ดังขึ้นกึกก้อง กองกำลังพันธมิตรที่รอคอยได้มาถึงแล้ว ฝูงบินขับไล่ F A18E F Super Hornet จากเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford ของสหรัฐทาปรากฏตัวขึ้นเหนือขอบฟ้า พร้อมด้วยเครื่องบินล่องหน F-35C Lightning II ที่บินแทรกซึมเข้ามาโดยที่เรดาร์จีนจับไม่ได้ นี่คือกองทัพเรือสหรัฐการโจมตีเรือรบไทย ถือเป็นการโจมตีเราด้วย นักบินสหรัฐทาประกาศกร้าว พร้อมปล่อยขีปนาวุธล่องหน AGM 158 C Razor เข้าใส่กองเรือจีนที่กำลังด่าหน้าเข้ามา ขีปนาวุธอัจฉริยะพุ่งชนเรือพิฆาต Type 52D ซ้ำเข้าที่แผลเดิมจนเกิดการระเบิดรุนแรง จมลงสู่ก้นอ่าวไทยในที่สุด สงครามไม่ได้จำกัดอยู่แค่ผิวน้ำ ใต้ทะเลลึกก็เดือดพล่านไม่แพ้กัน เรือดำน้ำนิวเคลียร์ชั้นชัง Type 093 ของจีนที่แอบซ่อนตัวอยู่เพื่อลอบสังหารเรือบรรทุกเครื่องบินสหรัฐ ถูกโซนาของเรือดำน้ำชั้นเวอร์จิเนีย USS อิลลินอยตรวจพบ เป้าหมายล็อกแล้ว
All units, engage the targets immediately.
ยิง ตอร์ปิโดหนัก Mark 48 ADCRP
Deploy countermeasures in Sector Gamma.
ถูกปล่อยออกไปสังหารนักล่าจีน เสียงระเบิดใต้น้ำทุ้มต่ำดังก้องทะเล บ่งบอกถึงจุดจบของเรือดำน้ำจีนที่กลายเป็นเศษเหล็กก้นทะเล แม้จะสูญเสียเรือรบไปหลายลำ แต่ปักกิ่งยังไม่ยอมจำนน หน่วยข่าวกรองแจ้งเตือนว่ากองเรือบรรทุกเครื่องบินชานดองซานตงของจีนพร้อมฝูงบิน J-15 และเครื่องบินทิ้งระเบิด H6K จำนวนมาก กำลังมุ่งหน้าลงมาเพื่อเปิดศึกแตกหัก สถานการณ์กำลังยกระดับไปสู่สงครามเต็มรูปแบบ Total War ที่จะตัดสินชะตากรรมของภูมิภาคนี้ ทหารไทยและพันธมิตรต้องเตรียมรับมือกับพายุลูกใหญ่ที่กำลังจะโหมกระหน่ำเข้ามาในไม่กี่นาทีข้างหน้า นี่คือส่วนที่ 3 บทสรุปของบันทึกเหตุการณ์ยุทธการพิทักษ์นทีเดือด Operation Boiling Waters บทสรุปของการปะทะที่รุนแรงที่สุด เมื่อมหาอำนาจตัดสินใจแลกหมัดกันเต็มอัตราศึก ยุทธการพิทักษ์นทีเดือด Operation Boiling Waters ส่วนที่ 3 อวสานราชันบูรพาและรุ่งอรุณแห่งเกียรติยศ ท้องฟ้าเหนืออ่าวไทยที่เคยสดใส บัดนี้กลับมืดมิดลงราวกับพลบค่ำทั้งที่เป็นเวลาบ่ายจัด เงาทะมึนของฝูงบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ H6 คของจีนจำนวนนับสิบเครื่องที่บินเรียงหน้ากระดานเข้ามาบดบังแสงอาทิตย์จนสิ้น พวกมันไม่ได้มามือเปล่า แต่ใต้ปีกอันมหึมานั้นบรรทุกขีปนาวุธร่อนต่อต้านเรือความเร็วเหนือเสียง YJ-12 และขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดิน CJ-20 มาเต็มพิกัด เป้าหมายคือการลบกองเรือพันธมิตรและฐานทัพเรือสัตหีบให้หายไปจากแผนที่โลกในขณะเดียวกัน บนผิวน้ำกองเรือบรรทุกเครื่องบินชั้นดองซานตง พร้อมเรือคุ้มกันนับสิบลำก็เร่งความเร็วเต็มพิกัดเข้าสู่ระยะยิง ฝูงบินขับไล่ J-15 Flying Shark ทะยานขึ้นจากดาดฟ้าเรือจีนลำแล้วลำเล่า ดังฝูงตั๊กแตนมรณะที่พร้อมจะกัดกินทุกอย่างที่ขวางหน้า นี่คือสงครามเต็มรูปแบบ ทุกหน่วย อนุญาตให้ใช้อาวุธทำลายล้างสูงสุด ปกป้องแผ่นดินไทย คำสั่งจากผู้บัญชาการทหารสูงสุดดังก้องกังวานในทุกคลื่นความถี่วิทยุ ไม่มีการออมมืออีกต่อไป กองทัพไทยและสหรัฐตัดสินใจงัด ไม้ตายก้นหีบออกมาใช้เพื่อยุติความบ้าคลั่งนี้ ทันใดนั้น ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบบูรณาการ IADS ของไทยและสหรัฐก็เปิดฉากยิงสวน จรวดสกัดกั้น SM-2 SM-6 และ SSM นับร้อยลูกถูกยิงขึ้นจากเรือรบ พุ่งขึ้นไปสร้างกำแพงเหล็กบนท้องฟ้า เสียงระเบิดตูมตามดังสนั่นหวั่นไหว เมื่อขีปนาวุธจีนถูกทำลายกลางอากาศ แต่ด้วยจำนวนที่มากมายมหาศาล ย่อมมีบางส่วนหลุดรอดลงมาได้ แต่ก่อนที่ขีปนาวุธจีนจะถึงเป้าหมาย ราชาแห่งเวหา ก็ปรากฏตัวขึ้นเพื่อเปลี่ยนแปลงกระดานรบ ฝูงบินขับไล่ครองอากาศ F-22 Raptor ของกองทัพอากาศสหรัฐ ที่บินลาดตระเวนอยู่ในระดับความสูง ลิบลิ่วพุ่งดิ่งลงมาด้วยความเร็วเสียง เข้าจัดการกับฝูงบินคุ้มกันของจีน เครื่องบินขับไล่ล่องหนเชงดูใจ 20 ของจีนที่พยายามจะลอบยิงเรือบรรทุกเครื่องบิน ถูก F-22 ล็อกเป้าและยิงตกด้วยขีปนาวุธ M120D แอบรัมทีละลำๆ โดยที่นักบินจีนยังไม่ทันรู้ตัวว่าความตายมาจากทิศทางไหน ในขณะเดียวกัน ฝูงบิน F-35A Lightning 4 ของกองทัพอากาศไทย ก็อาศัยความล่องหนบินแทรกซึมเข้าไปล็อกเป้าเครื่องบินทิ้งระเบิด H-6K ที่เชื่องช้า ขีปนาวุธมีทีโอระยะไกลถูกยิงออกไป เด็ดปีกยักษ์ใหญ่ร่วงลงทะเลเป็นลูกไฟดวงมหึมา ที่ภาคพื้นดินและชายฝั่ง การรบก็ดุเดือดไม่แพ้กัน กองทัพจีนพยายามส่งหน่วยนาวิกโยธินยกพลขึ้นบกบริเวณชายหาด จังหวัดระยองและชลบุรี เพื่อยึดโรงกลั่นน้ำมันและตัดเส้นทางลำเลียง โดยมีรถถังหลัก Type 99A และรถถังเบา Type 15 เป็นหัวหอกทะลวงแนวรับ แต่พวกมันต้องมาเจอกับกำแพงเหล็กกล้าของกองทัพบกไทย รถถังหลัก M1A2 SEPV3 Abrams ของเราที่ดักซุ่มรออยู่ในชัยภูมิที่ได้เปรียบ เปิดฉากยิงด้วยกระสุนเจาะเกราะพลังงานจลน APFSDS ทะลวงเกราะหน้าของ Type 99A จนระเบิดกระจุย เศษเหล็กปลิวว่อนไปทั่วหาดทรายขาว รถถัง Type 15 ที่คล่องตัวพยายามจะอ้อมเข้าตีทางปีก แต่ก็ถูกรถถังเบาสติงเรย์และจรวดต่อสู้รถถังของทหารราบไทยยิงสกัดจนไฟลุกท่วม เพื่อเป็นการปิดเกมภาคพื้นดิน กองทัพบกไทยได้ใช้ระบบปืนใหญ่จรวด M142 ฮิมาสที่ซ่อนตัวอยู่ในสวนยางพารา ปล่อยจรวดนำวิถี GMLRS แบบปูพรมถล่มใส่หัวหาดที่จีนกำลังพยายามตั้งฐานยิง เสียงระเบิดดังกึกก้องต่อเนื่อง แรงระเบิดทำลายเรือระบายพลและยานเกราะของข้าศึกจนพินาศย่อยยับ กองทัพผู้รุกรานถูกบดขยี้จนไม่เหลือซากบนแผ่นดินไทย กลับมาที่กลางทะเล จุดตัดสินแพ้ชนะอยู่ที่ เรือบรรทุกเครื่องบินซานตง ซึ่งเป็นหัวใจของกองเรือจีน กองเรือพันธมิตรตัดสินใจเผด็จศึกด้วยการโจมตีทางอากาศระลอกใหญ่ Alpha Strike จากเรือบรรทุกเครื่องบิน USS Gerald R. Ford ฝูงบิน F A18E F Super Hornet และ F-35C ทะยานขึ้นฟ้าพร้อมกัน บรรทุกขีปนาวุธต่อต้านเรือ AGM 158 CLRASM และระเบิดนำวิถีเลเซอร์เต็มพิกัด ขีปนาวุธ LRASM ที่มีความฉลาดล้ำเลิศ บินเลาะเลี้ยวหลบระบบป้องกันระยะประชิด ชิลส์ของเรือคุ้มกันจีน และพุ่งเข้าชนดาดฟ้าเรือซานตงอย่างแม่นยำ ตูมมุม เสียงระเบิดดังกัมปนาทสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั่วอ่าวไทย ลูกไฟยักษ์ลุกท่วมดาดฟ้าเรือบรรทุกเครื่องบินจีน เครื่องบิน J-15 ที่จอดอยู่ระเบิดตามไปด้วย หอบังคับการเรือถูกทำลายสิ้นซาก เรือยักษ์ระวังขับน้ำ 70,000 ตัน เริ่มเอียงวูบและมีควันดำโขมงพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แต่แค่นั้นยังไม่พอ เพื่อให้แน่ใจว่ามังกรตัวนี้จะสิ้นฤทธิ์อย่างถาวร กองทัพอากาศสหรัฐได้ส่งทูตมรณะมาเยือน เครื่องบินทิ้งระเบิดยุทธศาสตร์ B-52 Stratofortress และเครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหน B-21 Raider ที่บินเดินทางไกลข้ามทวีปมา ได้เปิดประตูท้องเครื่อง ปล่อยระเบิดเจาะทำลายบังเกอร์ GBU-57 MOP Massive Ordnance Penetrator ลงใส่กลางลำเรือซานตง ระเบิดขนาดยักษ์เจาะทะลุดาดฟ้า เหล็กหนาหลายชั้นลงไปถึงท้องเรือ
Thank you, Commander. It's an honor to be here.
ก่อน จะระเบิดตูมสนั่น แรงระเบิดหักกระดูกงูเรือขาดสะบั้น เรือบรรทุกเครื่องบินที่เป็นความภาคภูมิใจของจีน หักกลางลำและค่อยๆ จมลงสู่ก้นทะเลอ่าวไทย ท่ามกลางสายตาของลูกเรือนับพันที่กระโดดหนีตาย เมื่อเรือธงจมลง ขวัญกำลังใจของกองเรือจีนก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง เรือรบที่เหลือต่างพยายามหันหัวเรือกลับเพื่อหนีตาย แต่กองเรือไทยและสหรัฐไม่ปล่อยให้โอกาสทองหลุดมือ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชและเรือพิฆาตอาเลเบิร์กไล่ล่าจมเรือข้าศึกที่เหลือทีละลำ ด้วยขีปนาวุธฮาปูนบล็อกซูและปืนใหญ่เรือ ท้องทะเลอ่าวไทยกลายเป็นสุสานของกองเรือผู้รุกราน ซากเรือและคราบน้ำมันลอยเกลื่อนเป็นพยานแห่งความพ่ายแพ้ ชัยชนะในยุทธการพิทักษ์นทีเดือด ครั้งนี้เป็นชัยชนะที่เด็ดขาดและงดงามที่สุด รัฐบาลจีนที่สูญเสียกองเรือ และหน้าตาอย่างย่อยยับจำต้องยอมรับความพ่ายแพ้ และขอเจรจาสงบศึก ยอมถอนกำลังทั้งหมดออกจากน่านน้ำไทย และยุติการสนับสนุนการรุกล้ำของเรือ ประมงกัมพูชา วิกฤตการทางการทูตคลี่คลายลงด้วยพลังอำนาจทางทหารที่เข้มแข็ง ณ ยามเย็นของวันแห่งชัยชนะ แสงอาทิตย์สีทองสาดส่องลงบนผิวน้ำที่เริ่มสงบลง เรือรบราชนาวีไทยแล่นลาดตระเวนเคียงคู่กับเรือรบสหรัฐ เหนือจุดที่เรือซานตงจมลง ธงไตรรงค์บนยอดเสาเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชโบกสะบัดอย่างสง่างาม ทหารเรือไทยยืนเรียงแถววันทยหัตถ์สดุดีวีรชนผู้กล้าหาญเราได้พิสูจน์ให้โลกเห็นแล้วว่า แม้จะเป็นประเทศเล็ก แต่เมื่อถูกรุกราน เราพร้อมจะสู้ยิบตาด้วยเขี้ยวเล็บที่ทันสมัย และจิตวิญญาณที่ไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าศัตรูจะยิ่งใหญ่มาจากไหน จุดจบของผู้รุกรานก็คือความพินาศใต้ท้องทะเลไทยเสมอ นี่คือบทเรียนราคาแพงที่ผู้คิดร้ายต้องจดจำไปชั่วลูกชั่วหลาน ว่าน่านน้ำไทยหวงแหนยิ่งกว่าชีวิต ใครกล้ารุกรานจักต้องพินาศสิ้น